วันนี้เรามาเที่ยวที่ฟาร์มสุขสถิตย์ สระบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็แวะมา ตลาดนัด ตรง สามแยก กุดนกเปล้า ก็จะมี วันเสาร์ ครับตลาดนัดก็ของขายเยอะมากราคาถูก แล้วก็เป็น ของที่ ชาวบ้านแถวๆนี้เอามาขาย บางเจ้าก็ต้องปลูกเองบางเจ้าก็รับเขามาขาย มีเห็ดนะครับมีทั้งเห็ดฟาง เห็ดฟางแล้วก็เห็ดต่างๆเยอะ เยอะแยะเลยครับ เราแวะซื้อหมูนะครับเอาไปทำ กะเพราเอาไปทำ หมู สับ ผัด กะเพรา แล้วก็ซี่โครงหมูเอาไปต้มจืด มีทุเรียนด้วยนะครับ ทุเรียนหมอนทองขีดละห้าสิบสี่ ห้าสิบเก้าบาทกิโลละห้าร้อยเก้าสิบ มาซื้อพริกแกงส้มเอาไปทางแกงส้ม ปลานิลทอด อันนี้เราก็ซื้อ เห็ดนะครับเอาไปทำต้ม จืดยำกากระป๋อง นี่เราจะซื้อปลานิลนะครับเอาไป ทำ ซื้อปลานิลจะไปทำแกงส้มนะครับปลานิลที่เขาทอดแล้วตัวละหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้เราก็แวะซื้อผักเลยนะครับเอาไว้ไปทำแกงส้ม ทุกอย่างถุงละยี่สิบบาทครับแต่สามอย่างห้าสิบบาทขายถูกมากเลยครับที่ตลาดนัดนี้ บรรยากาศนะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับประมาณ ห้าโมงเย็นของฟาร์มสุขสถิตนะครับ
คุณยายจำเป็น ใช่ไหมคะคุณยายจำเป็นต้องไปอ่านข่าวใช่ไหมคะอันนี้ไม่มีสคริปต์นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นที่พัก
สดๆเลยค่ะ
มีหนึ่งห้องนะครับ
อาโปมาในชุดสีดำนะคะรองเท้าสีเขียวค่ะถุงเท้าสีขาวดำค่ะเจอกับเก่งมะขามนะคะมาในชุด
จองยากมากเลยนะครับ ของฟาร์มสุขสถิตเป็นรีสอร์ทสุขสถิตเนี่ยเนื่องจากว่ามีห้องอยู่ห้องเดียว
ส้ม
ต้องจองกันข้ามปีเลยนะครั่บกว่าจะได้
เหนียวแชมป์ค่ะนี มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ
แล้วนี่ก็ เป็น
ชุดนี้นะคะ หลังจากที่ทำการแข่งขันเสร็จนะคะพี่ต้นนะคะ
ลำธารนะครับตอนนี้ก็มี
ก็จะพาเก่งมะขามออกบิณฑบาตที่ประเทศสเปนนะคะ
อบต.เขามาทำการ ลอกคลองให้นะครับลอกคลองให้ที่เห็นว่าน้ำมันน้อยขณะนี้ฝนตกทุกวันแต่น้ำน้อยเหตุ
เชื่อใครอินเทอร์เน็ตโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
เนื่องจากว่า ทางบน
คุณแฟนนะคะ มีแฟน
อ่างเก็บน้ำข้างบนนะครับเขากำลังทำฝายน้ำล้นอยู่เขาก็เลยกั้น
ขอบพระคุณมากๆค่ะแฟนเด็กแฟนเด็ก
กันน้ำไม่ให้น้ำลงมานะครับก็ ทำฝายน้ำล้นเสร็จแล้วคงจะปล่อยน้ำลงมาแล้วล่ะครับ
เป็นการวอร์มหนึ่งนาทีก่อนเริ่มการแข่งขันจริงนะคะ
โปรดรอสักครู่นะครับ ตอนนี้แม่ครัวของเราจะทำอะไรครับ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับเป็นอาหารที่
เครื่องในค่ะ
ได้รับการเรียกร้อง จะว่าอร่อยมากก็ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ชิม <laughs> เป็นอาหารที่เราเรียกร้องกันมานะครับว่า อยากจะกิน ผัด กะเพราเครื่องในไก่นะครับ คอยดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็เอา เครื่องในไก่ลงไปแล้วนะครับเครื่องในไก่นี้เราจะทำแบบผสมนะครับมีทั้งตับ หัวใจแล้วก็กึ๋น ที่เราอยากกินกึ๋นเพราะว่าเราต้องการจะให้เป็นคนที่มีกึ๋นดีนะครับ
เราจะมีกลิ่น
เราจะได้เป็นคนที่มีกึ๋นดีนะครับ โอ้โห แสดงว่าถึงพริกถึงขิงมากนั่นมีจามด้วยครับ ตอนนี้เราก็ใส่อะไรนะครับ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยลงไปซีอิ๊วขาวนะครับใส่เครื่องปรุงลงไป
ซีอิ๊วขาว
จะสังเกตว่า ถังแก๊สของเรานะครับเป็นถังแก๊สใหม่นะครับเพิ่งซื้อเมื่อวันนี้แล้วก็กระทะนี้เป็นกระทะแรกของเตาแก๊สเลยนะครับ ซื้อมานะครับเป็นถังแก๊สสี่กิโล มีหัวแก๊สแล้วก็มีที่บังลมนะครับในราคา
หนึ่ง
เท่าไหร่แป๊ว
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบา
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ท รู้จักคนขายลดให้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเหลือหนึ่งพันเก้าร้อย คนขายใจดีมากเลยครับ
ใจดีมากเลย
ตอนนี้เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับเนื่องจากว่าเคย เคยผัดกะเพราแล้ว
ลืมใส่
ไม่ได้ใส่ลืมใส่ใบกะเพราครับกินจนหมดแล้วนึกขึ้นได้ว่า
ใบกะเพรา
เราผัดกะเพราแต่ไม่ได้ใส่ใบกะเพรา ตอนนี้เราก็เลยไม่ลืมนะครับแหมดูกะเพรางามๆนะครับซื้อมาจากตลาดนัด กำละเท่าไหร่แป๋ว
ห้าบาทค่ะ
กำละห้าบาทครับกะเพรา แล้วก็เครื่องในไก่นี้สามสิบห้าบาท
ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโลสามสิบห้าบาท
ในกทมไม่ได้นะ
รวมแล้ว ค่าใช้จ่ายของจานนี้นะครับ ก็ ถ้าคิดเครื่องปรุงค่าแก๊สค่าอะไรเสร็จแล้วก็ น่าจะสักประมาณ สี่สิบบาท
สี่สิบห้าจ้า
อ่าประมาณสี่สิบห้าบาทนะครับคือ
ห้าสิบจ้า
ค่าใช้จ่ายสี่สิบห้าบาทแต่ถ้าตามร้านเนี่ย แบ่งได้ ประมาณสามจานนะครับเนี่ย <laughs> แต่ถ้าเอาไปใส่ราดข้าวถ้าราดข้าวนะครับอย่างนี้ก็ได้ประมาณสักห้าจาน ราดข้าวห้าจาน ตกจานละ สี่สิบบาทก็ ตอนนี้แม่ครัวของเราก็กำลัง จะทำ
แกงส้ม
แกงส้ม
ปลานิลทอ
ปลานิลทอดนะครับ
ด
ใส่ผักอะไรบ้างครับ
ไอ้ ผักกาดขาวกับผักบุ้งค่ะ
ผักกาดขาวกับผักบุ้งสองอย่างนะครับ
ชิมให้หน่อยค่ะ
ตอนนี้ น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ผักลงไป นี่เข้าไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะยุบ
ไปก้นหม้อ
ผักก็จะยุบลงไป ท่าทางน่าจะอร่อยนะครับดูแลว
รอ
โอเค
ผัก
รอให้ผัก นุ่มๆนะครับแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไป
สุกสักครู่ จบค่ะ
จบค่ะ ตอนนี้เอ่อ อะไรนะแกงส้ม ปลานิลทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้อุตส่าห์ทำยังไม่รู้อีกว่ามันคืออะไร
เมื่อกี้เราชิมไปแล้วรสชาติอร่อยมากนะครับ
เมื่อกี้อะไรนะไอ้ อ่า กะเพราเครื่องในไก่ อร่อย
อร่อยเนื่องจาก
มันมีอยู่จาน
มีอย่างเดียว
มันมีอยู่จานเดียวตอนนี้เรามีอาหารเสริมเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ
ตำจอก
สายลมโชยแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง
กินแก้วริมคลอง
ไม่มีบันดีสีทอง
ไม่มีบาลันดี สีทอง ก็มีบาลันดองชื่นใจ
ก็มีบันดองชื่นใจ อร่อยมากครับวันนี้ มาที่ฟาร์มสุขสถิต
ฟาร์มสุขสถิต
ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นรีสอร์ทสุขสถิต เนื่องจากว่าเราสร้างห้องไว้สำหรับนักท่องเที่ยว
นักท่อง
หนึ่งห้อง
หนึ่งห้อง
ก็คือจองยากมากเลยนะครับนี่ต้องจองข้ามปีเลยนะครับ
ต้องจองข้ามปี
เพราะว่ามีแค่ห้องเดียว น้ำไฟพร้อมทุกอย่างนะครับแต่ว่าถ้าเราถอดปลั๊กออกเมื่อไหร่ ก็ไม่สามารถใช้ได้
ถ้าถ้าลูกค้ามีปัญหาถอดปลั๊ก
ถอดปลั๊กออกเลยลูกค้าไม่มีปัญหาเมื่อไหร่เสร็จแน่ๆ <laughs> ดูดูดูบรรยากาศที่ถ่ายถ่ายดูบรรยากาศ อ่าดูบรรยากาศ มีคลองด้วยนะครับอ่าสุดยอด เยี่ยมมากครับโอ้โห นี่เจ้าของฟาร์มนะครับ ลงทุนกี่ล้านนะที่บอกไว้ ประมาณ เจ็ดแปดล้าน
เจ็ดแปดล้าน
ก็คือซื้อร้านที่หกแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีกระเบื้องใช่ก็เลยไปซื้อที่ร้านที่เจ็ดร้านที่แปดก็ประมาณเจ็ดแปดล้านนะกว่าจะได้หลังนี้มา
ไปซื้อร้านที่เจ็ด
โอเค
อ่า
เมนูใหม่คืออะไรคะ
กะหล่ำปีผัดกะปิ
กะหล่ำปีผัดกะปิ
ใช่
ผัดเคย
กินได้ไหมเอ่ย
ผัดเคยไม่รู้เนี่ยแหละจะไม่ให้หนูทั้งสองตัวลอง
กะหล่ำปี
เอาสวยแล้วมีหนูทดลองแล้ว
กะหล่ำปีผัดเคย
เออ
เคยไหม
เคยค่ะแล้วเคยซื้อมาแพงมากเลยนะ กระปุกเนี้ยร้อยยี่สิบไม่เดียวสามขีด
น่าจะอร่อยนะดูแล้วเช้านี้นะครับเป็นเช้าวันที่ เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบหกด้วย
เช้าวันที่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก เดือนพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราก็ตื่นมากินกาแฟเช้าๆที่ รีสอร์ทสุขสถิตนี่ จากฟาร์มสุขสถิตก็มาเป็นรีสอร์ทสุขสถิต เนื่องจากว่าทำห้องพักไว้หนึ่งห้อง ใครอยากมาพักก็ต้องจองนานหน่อยนะครับ เป็นปี นี่ดูบรรยากาศรอบๆของรีสอร์ท จะสังเกตว่า
ห้องเดียวเราก็เป็นรีสอร์ท
เป็นรีสอร์ทได้แล้วนี่เป็นการปลูกผักนะครับ ปลูกผักก็จะมีทั้ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวแล้วก็ต้นทุเรียน อันนี้ก็จะเป็นคลอง คลองน้ำนะครับ ก็จะมี การขุดลอกคลองเมื่อเร็วๆนี้ แต่ว่าตอนนี้แม่ครัวเรากำลังทำอะไรคะ
กะหล่ำปีแอนผักบุ้งผัดกะปิค่ะ
มีกะหล่ำปีผักบุ้ง ผัดกะปินะครับ เมื่อวานทำครั้งหนึ่งแล้วอร่อยมาก วันนี้เลยมาทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้เลยต้องมีซ้ำ